แบบนี้ก็ได้เหรอ ตุ๊กกี้โพสต์เดือดไปแจ้งความเจอตำรวจบอกเหนื่อย ทำเอาถึงกับงงจนอดไม่ได้ต้องออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นตันใจใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวสำหรับสาวอารมณ์ดีอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ที่ล่าสุดเดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความ แต่กลับเจอคำตอบของเจ้าหน้าที่สุดพีคว่าเหนื่อย โดยตุ๊กกี้ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า มาแจ้งความแล้วตำรวจบอกเหนื่อย จุดจุดจุดเหนื่อยก็ไปนอน ขณะที่ทางด้านเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดได้หยิบเอาโพสต์ดังกล่าวออกมาแชร์ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า กูขำตำรวจที่กล้าพูดคำว่าเหนื่อยกับแม่ตุ๊กกี้ เฮลโหล หรือต้องปล่อยให้มิจฉาชีพลอยนวล แฮชแท็ก อีพิมเมียทนายเจมส์ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย ถึงความไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ควรรับใช้ประชาชน และเห็นความทุกข์ร้อนของประชาชนมากกว่ามาใช้คำพูดแบบนี้